อ่ะ มาถึงของ Sony กันบ้าง เป็นเลนส์ที่อยากจะได้เอาไปฝึกถ่าย หรือจะเอาไปเริ่มรับงานเริ่มต้นเนี่ย จะมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีทั้งฝึกถ่ายแล้วก็รับงานนะ ทั้งเป็น เอ พี เอส ซี หรือว่าเป็น Full Frame เนี่ย ก็จะรวมๆกันอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองนั่งฟังไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ถ้าเป็นในกลุ่มของ Sony เนี่ย ราคานะ ราคาจะสูงกว่าของ Canon ดี เอส แอล อาร์ อยู่แล้วนะครับ เหตุผลเพราะว่าของ Sony เนี่ยเป็นกลุ่มเลนส์ mirrorless นะ ราคาเนี่ยจะสูงกว่า ดี เอส แอล อาร์ นะครับ โอเค ผมจะแนะนำตัวแรกก่อน ตัวแรกเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ระยะ สิบแปด ร้อยห้า เอฟ สี่ อันเนี้ยเอาไว้หัดถ่าย เอาไว้เรียน เอาไว้รับงานเริ่มต้นเป็น เอ พี เอส ซี ที่ค่อนข้างครอบคลุมมากๆนะครับ เลนส์ตัวนี้นี่คุ้มค่า ซื้อมายังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็อยากจะเอาไปถ่ายแบบพวกปริญญา อ่า วิดีโออย่างเงี้ย ทำได้หมดนะครับ เพราะว่ามีทั้งกว้างทั้งยาวถ่ายงานได้หมดเลยนะ เอาไว้เริ่มหัดถ่ายหรือว่าเอาไว้เริ่มเรียนได้เลย ราคามือสองน่าจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นหนึ่ง ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ ระยะนี้ ถ้าอยากจะอัปเกรดที่เก่งขึ้นนะ ระยะมันจะหดลงมานิดนึงนะ จะเป็นของ Tamron สิบเจ็ด เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้จะแพงขึ้นนะ เมื่อกี้หมื่นหนึ่งใช่ไหม ตัวนี้อาจจะประมาณหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ในราคามือสองเนาะ ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มในโหมดแบบเริ่มรับงานได้เลยนะ ไอ้พวกนี้นี่เอาไว้ใช้งานจริงๆจังๆได้เลยเนาะ แล้วถ้าเป็นเอาไว้หัดถ่ายเล่นๆนะ ถ่ายเล่นๆ อยากจะได้ระยะทางยาวแบบไกลๆ ซูมไกลๆ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน อันนี้ฝึกเล่นได้นะครับ อันนี้เป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี นะ เลนส์ เอ พี เอส ซี แล้วก็ถ้าเป็นพวกที่เป็นแบบว่าละลายหลัง ละลายหลัง เอ พี เอส ซี มันมีเยอะเนาะ เอ พี เอส ซี แบบละลายหลังมันมีเยอะมากเลย เอาตัวไหนดีเอาไว้ละลายหลังแบบถ่าย portrait อะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าเป็นระยะ สามสิบ อย่างเงี้ยก็ได้ครับ สามสิบ หนึ่งจุดสี่ ของ Sigma อะไรเงี้ย ราคาจะอยู่ประมาณ ห้าหกพัน เนาะ ก็สามารถเอาไว้ถ่ายรูปได้แล้วเนาะ บางคนชอบแบบระยะไกลๆหน่อยก็จะเป็นระยะ ห้าสิบหก ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน อันนี้คือมือสองก็จะอยู่ประมาณ ห้าหกพัน เนาะ แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอยู่นะ ในราคา หนึ่งหมื่น ก็จะมีครบทุกระยะเลย อย่าง อย่างถ้าในช่องผมอะก็จะรีวิวให้ดูเนาะ อย่างของแบรนด์ยังนูเนี่ย ก็จะมีระยะ สิบเอ็ด หนึ่งจุดแปด อันนี้เป็นเลนส์มุมกว้าง อันนี้เป็นละลายหลัง อ่า เป็นละลายหลังระยะ สามสิบสาม ก็ตัวละหมื่น ตัวละหมื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นมุมกว้าง มุมกลาง แล้วก็มุม tele นะ ก็ไปเลือกได้ว่าชอบระยะไหน อันนี้คือของแบรนด์ยังนูเนาะ ตัวละหมื่น ถ้าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งจะ F ต่ำลงมานะ จะชื่อแบรนด์ว่า ซีลุย ซีลุยเนี่ยมันก็จะมีหลาย body เนาะ มี มี body ดำ มี body ขาว แล้วก็มี body เงินนะ body เงินคือตรงนี้ ข้อดีของมัน ข้อดีของแบรนด์นี้ก็คือ อ่า เลนส์ค่อนข้างที่จะเท่เนาะ มันจะมาเป็นเซตแบบนี้ตัวละหมื่นเหมือนกัน ถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยมันก็จะมีราคาพิเศษนะ ก็จะได้ใน F ที่ หนึ่งจุดสอง คือละลายหลังมากๆเลยนะ ถ้าเป็นเลนส์แบรนด์นี้เนาะ แต่ส่วนตัวผมใช้แบรนด์ แบรนด์ แบรนด์นี้นะครับ แบรนด์นี้ก็จะมี หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหา แล้วถ้าเป็นในโหมด ของกล้อง full frame นะ กล้อง full frame ใครที่เป็นกล้อง full frame แล้วอยากจะเอาไว้รับงานนะ มันจะเป็นเลนส์ระยะนี้เนาะ เลนส์ เลนส์ระยะ สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด คือตัวนี้เป็นแบรนด์ Samyang เนาะ ราคามือสอง เลนส์ละลายหลังของ full frame เนี่ย ตัวนี้นะ จะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน นะครับ เรียกว่าเป็นแบรนด์ อ่า ขวัญใจผมนะ ขวัญ ขวัญใจผม เวลาผมอยากจะหยิบเลนส์ละลายหลังอะไรเงี้ย ผมจะเลือกแบรนด์นี้ก่อนเลยนะ คือข้อดีของมันคือถูกเบาแล้วก็สีที่ได้ออกมาสวยนะ แล้วก็ค่อนข้างคมเลยเนาะ เลนส์ในกลุ่มนี้จะค่อนข้างถูกนะ เขาเรียกว่าเลนส์ tiny นะ tiny ก็คือเลนส์แบบมันเล็กๆนะ เล็กๆ แต่ว่ามันสามารถทำ ทำได้ปกติเลยนะ ละลายหลังได้ปกติ มันก็จะมีระยะที่นิยมนิยมก็คือ สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่พันถึงหกพัน อย่างที่บอก บอกไปเนาะ แล้วก็มีเลนส์ tele tele นี่จะอยู่ที่ระยะ เจ็ดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกพัน เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ หกพัน เหมือนกัน ใครอยากจะได้กว้าง ได้กลาง ได้แคบ ก็มีหมดเนาะ แล้วก็ได้กว้างเป็น ยี่สิบสี่ ก็มีนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็น full frame นะ อย่า อย่าลืมนะ full frame มือสองในราคาที่แบบว่าครึ่งหมื่นได้ full frame ที่ละลายหลังอะ เลนส์กลุ่มนี้คุ้มมากๆนะครับ เอาไว้หัดถ่าย portrait หรือไว้รับงานเนี้ย มันทำได้นะครับ ทำได้ ถ้าเป็นแบรนด์ แบรนด์อื่นที่เป็นซูม ก็จะมีซูม full frame ก็จะเป็นระยะ นี่เป็นระยะนี้ครับ อันนี้เป็นเลนส์ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยขายไปเนาะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าเป็น full frame แล้วเป็นเลนส์ซูมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยค่อยแนะนำ เอฟ สี่ ละ ถ้าเป็น full frame แล้วอ่ะ ผมค่อนข้างแนะนำเป็น เอฟ สองจุดแปด ไปเลยนะ ซึ่งราคาผมคิดว่า อ่าค่อนข้างดีแล้วนะครับ ราคามือสองตัวนี้นะครับสำหรับ Tamron ยี่แปด เจ็ดสิบห้า เนี่ย ราคามือสอง อ่าจะหาได้ในราคาประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน เนาะ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน แล้วไว้รับงานเนี่ยค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยเนาะ อันนี้เป็นเลนส์แบบสำหรับรับงานถ่ายรูป portrait อะไรทุกอย่างมันทำได้นะครับ มันทำได้เนาะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งที่เป็นระยะกว้างก็จะมีระยะ ตัวนี้ อ่าเป็น สิบหก สามห้า เอฟ สี่ ตัวนี้ อ่าทำไมถึงแนะนำเป็น เอฟ สี่ เพราะว่า ราคาตัวนี้ค่อนข้างถูกนะ สิบหก สามห้า เอฟ สี่ เนี่ย ราคา มือสองเนี่ยจะมีวิ่งอยู่ประมาณหมื่นต้นต้น หมื่นต้นต้นเองนะ ตัวนี้ค่อนข้างคุ้ม ถ้าอยากจะได้ เอฟ สองจุดแปด มันก็จะขยับเป็นแบรนด์ Tamron ครับ Tamron ไม่รู้ว่าในเว็บนี้มีไหม อ่ะ เป็นระยะนี้ เป็นระยะนี้แทนเนาะ ก็ราคาก็จะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แต่จำไม่ได้ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ น่าจะประมาณหมื่นปลายหรือ สองหมื่น เนาะ ซึ่ง อ่า ระยะกว้างเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา เอฟ สี่ หรือ เอฟ สองจุดแปด เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้รับงานเน้นคุ้มเนาะ เน้นคุ้ม เน้นคุ้มมันก็จะเป็นระยะที่แบบว่า overall หน่อย overall มันก็จะประมาณเนี้ย ยี่สิบแปด สองร้อย ยี่สิบแปด สามร้อย อันนี้แล้วแต่นะ ส่วนตัวผมเคยใช้ตัวนี้ ผมคิดว่าตัวนี้ก็ สุดยอดเหมือนกัน ตัวนี้ เกรดเลนส์ก็คือค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับ ค่อนข้างใช้ได้เลย เป็นระยะ ยี่สิบแปด สองร้อย เนาะ แล้วก็ F ไหล ตัวนี้มีรีวิวในช่องนะ ผมก็เคยใช้ให้ดูเนาะ ก็ถ่ายมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ แต่ว่าความเป็น F ไหลในการทำงานจริงเนี่ย ยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้า F มันไหลอย่างเงี้ย เราจะต้องมานั่งปรับค่าใหม่เนาะ ก็อันนี้จะเป็นเลนส์เอาไว้เที่ยวซะมากกว่า เหมาะกับเที่ยวมากกว่าเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ยาวขึ้นก็จะเป็นระยะ สามร้อย เนาะ ยี่สิบแปด สามร้อย ตัวนี้ก็จะไหลเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่ามันไหล มัน มันซูมได้ไกลขึ้น มันก็จะไหลไกลขึ้นนะ เออ ก็เป็นเลนส์กลุ่มนี้นะครับ สำหรับใครที่ อ่า เล็งๆไว้อยู่อยากอัพ แล้ว แล้วก็แบบมันยังไม่มีแนวทางอะไรเงี้ย ก็สามารถดูคลิปนี้ ไปเป็นไกด์ได้นะ ใครอยากชอบเลนส์แบบ อ่า full frame อะไรอย่างเงี้ย full frame เอาไว้รับงานละลายหลัง หรือว่าจะเป็น เอ พี ซี ละลายหลังอะไรเงี้ย แบรนด์นี้ก็มีเหมือนกันนะ อืม ก็สามารถไปจัดได้นะครับ ใครที่สงสัยตรงไหน พิมพ์คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันหรือว่าถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ